ทำชีสเค้กหน้าไหม้ง่ายๆกินกัน ชีสเค้กหน้าไหม้เนี่ยไปคาเฟ่ไหนเบลต้องสั่งกินทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้ทำกินเองค่ะ อร่อยไม่แพ้ซื้อเขากินเลย ไปลงมือทำกันค่ะ ทำง่ายมาก ครีมชีส สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ครีมชีสใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็คนให้ครีมชีสเขาพอแตกออกจากกันค่ะ พอเขาแตกออกจากกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ตามด้วยวิปปิ้งครีม สองร้อย กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ คนจนกว่าเนื้อเขาจะเนียนนะคะ พอเนื้อเขาเนียนเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ก็ใส่ไข่ไก่เบอร์สาม สามฟอง เดี๋ยวเราจะวางมือตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะแวะไปวอร์มเตาค่ะ เบลใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วอร์มด้วยไฟ สองร้อย องศา แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ คนจนกว่าเนื้อเขาจะเนียนเลยค่ะ ขนมสูตรนี้ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็พร้อมอบแล้วค่ะ พอเนื้อขนมเนียนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วใส่แป้งข้าวโพด สิบห้า กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ขนาดพิมพ์ของเบลนะคะ คือขนาด หนึ่ง ปอนด์ค่ะ เราจะลองก้นพิมพ์ด้วยกระดาษไขนะคะ นำกระดาษมาขยำขยำค่ะ แล้วก็ลองก้นพิมพ์ ขนมสูตรนี้นะคะ ทำได้ทั้งหมด เก้าร้อยสิบหก กรัมค่ะ ได้เกือบ หนึ่ง กิโลเลยนะ แล้วก็ปาดหน้าให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วก็จับขึ้นเคาะแรงๆสัก สามสี่ ครั้งนะคะ แล้วก็ไปเข้าอบได้เลย วันนี้เราอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ใช้ไฟ สองร้อย องศา สามสิบถึงสามสิบห้า หรือว่า สี่สิบ นาทีนะคะ เช็คสุกของขนมนะ ให้เช็คจากสีของขนมได้เลยนะคะ ถ้าสีของเขาเข้มตามความพอใจแล้ว ก็ให้เอาออกจากเตาอบได้เลยนะคะ พอออกจากเตาอบแล้วนะ ก็พักขนมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอขนมของเราเย็นแล้วให้เอาออกจากพิมพ์ แล้วก็เอาเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ขนมเราจะเซ็ตตัวดี จะตัดง่ายและอร่อยมากขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และดอกจันตัวใหญ่เลยนะคะ มีดสำหรับตัดขนมต้องเป็นมีดที่ร้อนนะ ให้นำมีดไปอังไฟก่อนนะคะ หรือว่าแช่น้ำร้อนค่ะ ถ้ามีดเราร้อนๆเนี่ยจะตัดออกมาสวยนะคะ แต่ถ้ามีดเราไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีดเราเริ่มเย็นแล้วนะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าขนมของเราจะมีรอยทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีดที่ใช้ตัดขนมต้องเป็นมีดที่ร้อนนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะ